เงาเล่าเรื่อง เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า คืนทวงแค้น สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าแมน อายุตอนนี้ก็ 28 ปี เรื่องราวต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่ผมได้พบเจอ ในตอนที่ผมกลับบ้านที่ชนบท ตอนนั้น หลังจากที่เรียนจบมาได้ไม่นาน อายุตอนนั้นก็อยู่ในวัย 24 ปี ผมเรียนสายอาชีพหรือที่เขาเรียก ว่าเด็กช่างนั่นแหละ แต่พอเรียนจบได้ไม่นาน ผมก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ ก็คิดว่าจะกลับมาอยู่บ้านเกิดในชนบทก่อน แล้วค่อยคิดต่อว่าจะเอายังไง จากนั้นผมก็ได้เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านเกิด พอมาถึงก็เจอกับบ้านไม้หลังเก่า ที่พ่อกับแม่ได้ทิ้งไว้ให้ หลังจากที่เสียชีวิตไป พอมองไปที่บ้านหลังนั้น มันก็ทำให้ภาพเก่าๆ ตอนที่พ่อกับแม่ยังมีชีวิตอยู่ลอยขึ้นมาในหัว มันชวนให้คิดถึงจริงๆ บ้านของผมนั้นตั้งอยู่กลางทุ่งนากว้าง ท่ามกลางอากาศบริสุทธิ์ และความเงียบสงบของธรรมชาติ พอจัดแจงอะไรที่บ้านเสร็จ ผมก็ได้เดินไปเที่ยวในหมู่บ้าน หมู่บ้านของผมนั้น เป็นหมู่บ้านเล็กๆ และบรรยากาศนั้นยังดูเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากนัก ผมเดินไปทักทายผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมรู้จักในตอนเด็ก ทุกคนทักทายผมกลับอย่างสนิทสนม ทำให้ผมรู้สึกดีอย่างมาก ผมคิดกับตัวเองนะว่า ดีจริงๆที่ตัดสินใจมาพักที่บ้านก่อน มันเหมือนได้เติมพลังก่อนที่จะไปสู้ต่อ ผมเดินเล่นไปเรื่อยๆ จนได้พบกับพี่ดาวนั่งอยู่ที่หน้าบ้าน พี่ดาวเป็นหญิงสาวที่หน้าตาสะสวย เธอเป็นรุ่นพี่ของผม ที่อายุห่างกัน 3 ปี และเคยเป็นคนที่ผมแอบชอบตอนเด็กๆด้วย แต่ตอนนี้ที่ผมเห็น พี่ดาวนั้นได้ตั้งครรภ์ซะแล้ว ผมเดินเข้าไปทักทายเธอ พอเธอเห็นผม เธอก็ทักทายกลับมา และชวนผมไปนั่งเล่นด้วยกัน เราคุยกันไปนานพอสมควร แต่พอผมถามถึงเรื่องที่เธอตั้งครรภ์ สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนทันที เธอดูเงียบขรึมและในดวงตาของเธอก็ดูเศร้า ถึงแม้เธอจะพยายามยิ้มให้ แต่รอยยิ้มของเธอกลับดูเหมือนฝืนๆ พอเห็นแบบนั้น ผมจึงไม่กล้าถามต่อ และขอตัวกลับไปก่อน ผมใช้ชีวิตไปตามภาษาของคนชนบท ทำนา ปลูกพืชผักสวนครัว และหาปลา ผมรู้สึกว่าชีวิตของผมมีความสุขมาก จากนั้นไม่กี่วันหลังจากกลับมา ผมก็ได้เดินไปที่ตลาดเหมือนเคย เพื่อที่จะเอาปลาและผักมาขาย แต่ผมก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อได้ยินสิ่งที่ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งพูดคุยกัน ว่า พี่ดาวหายตัวไปได้2 วันแล้ว พอได้ยินอย่างนั้น ผมก็เดินเข้าไปถามถึงเรื่องราว ชาวบ้านคนหนึ่งจึงเล่าให้ฟังว่า วันก่อนเขาไปหาพี่ดาว เพื่อจะไปเอาเสื้อที่เขาเอาไปให้พี่ดาวซ่อม แต่พอไปเรียกที่หน้าบ้าน ก็ไม่มีเสียงตอบรับเลย ตอนแรกเขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไร แต่หลังจากวันนั้น เขาก็ไปที่บ้านพี่ดาวอีก และเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ บ้านยังอยู่ในสภาพเดิม กับข้าวในถุงที่เห็นในวันนั้น ก็วางอยู่ที่เดิม และในถุงก็ดูเหมือนจะมีฟองคล้ายมันจะบูดแล้ว เขาจึงได้นำเรื่องมาคุยกับเพื่อนๆ และปรึกษากันว่าจะไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้าน พอผมรู้เรื่องราว ผมก็รีบวิ่งไปที่บ้านพี่ดาว เพื่อจะดูให้แน่ใจ และพอผมไปถึง ก็เป็นอย่างที่ชาวบ้านคนนั้นบอก กับข้าวในถุงนั้น มันก็เสียไปแล้ว และสักพัก คนในหมู่บ้านก็ทยอยกันมาพร้อมกับผู้ใหญ่บ้าน พอผู้ใหญ่บ้านมาถึง แกก็ตะโกนเรียกชื่อพี่ดาว แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเลย ทุกคนจึงตัดสินใจว่าจะเข้าไปดู พอเห็นแบบนั้น ผมก็เดินเข้าไปเคาะที่ประตู ก่อนที่จะบิดลูกบิดประตูและเปิดออก ผมรู้สึกแปลกใจขึ้น ทำไมพี่ดาวถึงไม่ล็อกประตูบ้านกัน พอเดินเข้าไปดูในบ้าน ก็ไม่พบกับพี่ดาวเลย ผู้ใหญ่บ้านจึงบอกกับชาวบ้านว่า ให้ช่วยกันตามหา เพราะรู้สึกว่ามันแปลกๆ พอได้ยินอย่างนั้น ทุกคนก็แยกกันไปกลุ่มละ2 คนบ้าง 3 คนบ้าง ทุกคนเดินหากันไปทั่วจนถึงตอนเย็น แต่ก็ไม่มีใครพบอะไรเลย พวกเราจึงแยกย้ายกันไปพักก่อน และพรุ่งนี้เช้าก็จะออกตามมาหากันอีก คืนนั้น หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จ และกำลังจะเข้านอน จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วๆ มาจากป่าหลังหมู่บ้าน แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะคิดว่าคงจะเป็นเสียงสัตว์ในตอนกลางคืน ผมนอนไปจนถึงเช้า พอตื่นขึ้นและทำอะไรเสร็จ จึงเดินมาที่หน้าร้านค้า เพื่อจะรวมตัวกับคนอื่น พอคนอื่นๆทยอยมากันแล้ว ก็มีชาวบ้านคนหนึ่ง แกชื่อตาเปียก บ้านของแกอยู่ถัดจากผมไม่ไกล แกได้พูดขึ้นมาว่า เมื่อคืนแกได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากในป่า มันทำให้แกสงสัยเป็นอย่างมาก พอได้ยินแบบนั้น ผมก็พูดเสริมไป ว่าผมก็ได้ยิน พวกชาวบ้านจึงลงความเห็นว่าจะไปดูที่ในป่า เพราะเมื่อวานก็ไม่มีใครไปดูแถวนั้นเลย พวกเราเดินทางไปที่ป่าหลังหมู่บ้าน และแยกกันค้นหา แต่หาได้ไม่นาน ก็มีชาวบ้านคนหนึ่ง ตะโกนร้องเสียงดังว่า เจอแล้ว เจออีดาวแล้ว พอทุกคนไปเห็น ก็ต้องตกใจ พี่ดาวนอนอยู่ที่พื้น ร่างกายมีรอยช้ำ ดวงตาเบิกโพรง อ้าปากค้าง ที่คอนั้นมีรอยช้ำคล้ายกับโดนบีบคอ พอเป็นแบบนั้น เรื่องราวก็วุ่นวายขึ้น ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ติดต่อตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ แต่ก็ยังตามรอยคนร้ายไม่ได้ เพราะไม่มีเบาะแสทิ้งไว้เลย ไม่นาน ทุกคนก็ช่วยกันจัดงานศพให้พี่ดาว เพราะแกก็ไม่มีญาติสนิท และพ่อแม่แกก็เสียไปนานแล้ว แต่ในตอนที่จะเผาศพนั้น ก็ได้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น จู่ๆ ศพที่นอนอยู่นั้น ก็ลุกขึ้นมานั่ง ทุกคนตกใจเป็นอย่างมาก บางคนถึงกับวิ่งหนีออกจากศาลาไปเลย พอเป็นแบบนั้น หลวงพ่อสิงห์ก็เดินเข้าไปที่ศพพี่ดาว และพูดว่า ไปเถิดดาวเอ้ย คนที่มันทำเอง เดี๋ยวเวรกรรมมันก็ตามมันเอง พอหลวงพ่อสิงห์พูดจบ ร่างของพี่ดาวก็ลงไปนอนอย่างน่าเหลือเชื่อ จนเผาศพพี่ดาวเสร็จ ทุกคนก็ทยอยกันกลับบ้าน จะเหลือแค่เพียงวงไพ่ที่ยังนั่งเล่นกันอยู่ พอช่วยเก็บของเสร็จ ผมก็กลับบ้านไปพักผ่อน พอรุ่งเช้า ผมก็เดินไปซื้อของที่ร้านค้า และได้เจอกับคนจับกลุ่มคุยกันที่หน้าร้าน ผมจึงเดินเข้าไปร่วมวงด้วย คนที่พูดอยู่นั้น เป็นหนึ่งในคนที่นั่งเล่นไพ่เมื่อคืน แกเล่าว่า เมื่อคืน หลังจากที่ทุกคนกลับไป คนที่ยังอยู่นั้นมี 5-6 คน นั่งเล่นไพ่กันอยู่ แต่พอเล่นไปสักพัก ก็มีลมพัดผ่านมา แต่ไม่ได้มีแค่ลมเท่านั้น มันมีกลิ่นเหม็นๆลอยมาด้วย คนในวงคนหนึ่งเลยพูดติดตลก ว่าใครตดวะ ทั้งหมดจึงหัวเราะกันดังลั่น แต่ก็หัวเราะได้ไม่นาน ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เล่นด้วยสิจ๊ะ พอทุกคนได้ยินเสียง และหันกลับไปมอง ก็เจอกับร่างของพี่ดาวยืนอยู่ หน้าตาของเธอดูสยดสยอง ตาเบิกโพรง อ้าปากค้าง จากนั้น เธอก็แหวกท้องของตัวเอง และมีเด็กออกมา ทุกคนที่อยู่ตรงนั้น พอเห็นแบบนั้น ก็วิ่งหนีกันจ้าละวัน พอฟังจบ ยายเจ้าของร้านขายของ ก็พูดขึ้นว่า ก็สมน้ำหน้าพวกเองแล้ว ชอบไปเล่นไพ่ในงานศพดีนัก เองไม่รู้หรือ การตายแบบนี้เขาเรียกว่า ตายโหง แล้วยังไม่พอ ยังตายท้องกลมอีก ข้าบอกได้เลย ว่าเฮี้ยนสุดๆ และถ้ายังหาตัวคนทำไม่เจอละก็ พวกเองก็อย่าเข้าหรือออกบ้านตอนดึกละ ไม่งั้นละก็เจอดีกันแน่ล่ะ พอยายแกพูดจบ แกก็หันไปดูทีวีต่อ ทุกคนที่นั่งตรงนั้น ก็แยกย้ายกันไป ผมจึงเข้าไปซื้อของ และตอนที่ผมจะจ่ายตังค์นั้น ยายก็พูดกับผมอีกว่า น่าสงสารมันนะ ชีวิตมันอาภัพนัก เองก็สนิทกับมันนี้ใช่ไหม ยายถามมาที่ผม ผมจึงตอบกลับแกไป แกก็บอกกับผมอีกว่า เองก็ปิดหน้าต่างให้ดีละคืนนี้ ไม่แน่มันอาจจะไปหาเองก็ได้ พอได้ยินอย่างนั้น ผมก็ขนลุกเลยครับ ได้แต่ยิ้มแห้งๆและตอบรับยายแกไป คืนนั้น ผมก็ปิดหน้าต่างตามที่ยายแกบอก และก็เป็นอย่างที่ยายแกพูดจริงๆครับ ตอนที่ผมกำลังจะนอน ก็ได้ยินเสียงคนเคาะหน้าต่าง ตามมาด้วยเสียงร้องไห้อันเย็นเยือก ตอนนั้นผมกลัวมาก และคลุมโปงอยู่อย่างนั้น จนสักพัก เสียงก็เงียบไป ผมตื่นขึ้นในตอนเช้า ก็พบว่ามีเสียงคนดังขึ้น ผมจึงเดินไปดู ก็พบว่าไอ้เมฆหนึ่งในลูกน้องของผู้ใหญ่ นอนตายอย่างน่าสยดสยอง สภาพของมันราวกับศพของพี่ดาวเลย หลังจากที่ผู้ใหญ่มาถึง แกก็โกรธมาก และบอกว่าต้องเชิญหมอผีมาปราบมันแล้วแบบนี้ และคืนวันนั้น หมอผีก็มาถึง หมอผีแกมีชื่อว่าเพชร ซึ่งเป็นคนต่างหมู่บ้าน พอแกมาถึง ก็ได้เดินไปที่ทางเข้าป่า และล้อมสายสิญจน์เป็นสี่เหลี่ยม ผมนั่งมองแกอยู่ที่หน้าต่างของบ้าน ซึ่งมันมองเห็นพอดี จากนั้น หมอผีก็เริ่มจุดธูปและนั่งสวดมนต์ของแกไป จู่ๆ สายลมก็โหมเข้ามา ทำให้เทียนและคบไฟที่จุดไว้ดับ เพียงครู่เดียว ก็มีเสียงดังขึ้น และทุกคนก็ได้วิ่งกันไปคนละทิศละทาง แต่หมอผีนั้น เขาลอยอยู่บนอากาศ พอผมจ้องเข้าไป ก็เห็นเงาเงาหนึ่ง ผมรู้ได้ทันทีว่าเป็นพี่ดาว เธอกำลังบีบคอหมอผีคนนั้นอยู่ เพียงครู่เดียว หมอผีก็ได้นิ่งไป พอเห็นอย่างนั้น ผมจึงปิดหน้าต่างทันที และหลังจากที่ผมปิดหน้าต่าง ผมก็ได้ยินเสียงของผู้ใหญ่บ้าน แกเคาะเรียก บอกให้ผมเปิดประตู ทันทีที่ได้ยินเสียง ผมก็กำลังจะลุกไปเปิดประตู แต่ผมก็ต้องหยุดชะงัก เพราะมีเสียงกระซิบที่ข้างหูของผม เสียงนั้นพูดกับผมว่า อย่าเปิดให้มัน มันเป็นคนที่ฆ่าพี่ พอได้ยินอย่างนั้น ผมจำได้ทันทีเลยว่าเป็นเสียงของพี่ดาว และผมมั่นใจว่าไม่ได้หูเพี้ยนด้วย ผมจึงกลับมานั่งที่เดิมในทันที เสียงเคาะยังดังอยู่เรื่อยๆ แต่เพียงครู่เดียว จากเสียงเคาะอยู่ ก็กลายเป็นเสียงของผู้ใหญ่พูดด้วยความหวาดกลัว อีดาว กูขอโทษ อย่าทำกูเลย พอเสียงผู้ใหญ่พูดจบ ก็มีเสียงของพี่ดาวดังขึ้น ไอ้ชั่ว มึงข่มขืนกูยังไม่พอ ยังมาฆ่ากูอีก คนชั่วๆอย่างมึงต้องตายอย่างทรมาน พอเสียงพูดจบ เสียงกรีดร้องของผู้ใหญ่ก็ดังขึ้น แต่ถึงจะได้ยินอย่างนั้น ผมก็ไม่สนใจแล้วครับ เพราะผมได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว พอเสียงกรีดร้องจบ ผมก็เปิดประตูออกไปดู และได้เห็นผู้ใหญ่บ้าน นอนตายอย่างสยดสยอง ท้องของแกโดนควักออก แกนอนตายตาค้างลิ้นจุกปาก และผมก็เห็นพี่ดาวแกยืนร้องไห้อยู่ ผมจึงพูดไปว่า พี่ดาวไปสู่สุคติซะนะ คนที่ทำพี่มันก็ตายอย่างทรมานแล้ว เดี๋ยวผมจะบวชให้พี่นะ พี่ดาว พอผมพูดจบ พี่ดาวแกก็ไม่พูดอะไร เพียงแค่ส่งยิ้ม และเดินหายเข้าไปในป่า หลังจากนั้น ผมก็ได้ไปเรียกทุกคนให้มาจัดการศพ และเล่าเรื่องราวของพี่ดาวให้ทุกคนฟัง ทุกคนพอได้ฟังก็โกรธมาก และพอตำรวจมาถึง ตำรวจก็ได้เข้าไปค้นที่บ้านผู้ใหญ่ และได้ไปเจอกับรูปภาพของพี่ดาว ที่ผู้ใหญ่ใช้ข่มขู่ ไม่ให้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง พอเห็นอย่างนั้น ทุกคนในหมู่บ้านก็พากันสาปแช่งผู้ใหญ่ หลังจากจบเรื่อง ผมก็ได้บวชให้กับพี่ดาว และคืนก่อนที่จะสึก ผมก็ฝันเห็นพี่ดาว แต่รอบนี้เธอมาในสภาพที่สวยงามมาก และเธอก็ได้พูดขอบคุณผม และค่อยๆจางหายไป